อยู่ที่โพธารามนะครับพอดีจังหวะเติมน้ำมันแล้วก็เห็นรถมาส่งของที่เซเว่นพอดี มาดูเลยจะได้ โอเดงย่ากันไหม ใครเข้าไปดูกัน โอเคครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วผมวันนี้ก็จะมาเปิดลุ้นการ์ดไอตัวโอเดนย่านะหา SSR นะครับครั้งนี้เป็น part ครั้งที่ 7 แล้วนะครับผมวันนี้ก็ไปสั่งออนไลน์ได้มา6แพ็คนะฮะเดี๋ยววันนี้เปิด2แพ็คก่อนนะฮะ คือตอนนี้เนี่ย มันได้มาใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็ยังอยู่ในแพ็คยังไม่ได้แกะนะยังไม่ได้สูบมา ก็คือก็จะบอกว่า ก็ตอนนี้ผมกำลังหาว่าไอ้ที่เขานับ1ซอง1ถึง8เนี่ยเขานับจากไหนเพราะว่าตอนนี้สังเกตไหมหน้าหลังห่อมันชนกันเนี่ยนะเนี่ย หน้าหลังหน้าหลังใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะเป็น1วะแต่ผมหลักง่ายๆเพราะว่าไอ้ฉลากมันมีฉลากหลังกล่องอยู่ตรงนี้นี่ ตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยนี่ฮะอันนี้เป็นข้างหลังใช่ถ้านี้ข้างหลังนี่ก็ต้องเป็นด้านหน้า นั้นผมจะไล่อย่างข้างบนก็คือซ้ายเนี่ย1 2 3 4 5 7 8แล้วมาดูว่ามันอยู่ห่อไหนเดี๋ยวเราลุยกันเลยฮะเดี๋ยวเปิดกันเลยนะโอเค ไกลไม่คมอีกตาย ไกลแป๊บ โอเคนี่หยิบ4ซองบนมาก่อนนะเรียงตามไอ้นี่เลย ที่เขา นี่นะ1อันนี้คือ4นะ3เรียงตามที่เขาเรียงมาในห่อให้เลย2โอ้ แล้วก็1นี่ เอามาแกะ4ซองแรกกันก่อน โอเค เอาก็อันนี้คือ1แล้วมีอันที่เขาคุยเรื่องรหัสซองที่มันด้วยตัว T หรือตัว S เดี๋ยวมาดูกัน อย่างอันนี้รหัสก็จะเป็นเดี๋ยวให้เห็นกันอันนี้ T13 เห็นไหมT13 1นะ T13 2แล้วก็อันนี้ก็ T13 เห็นว่ามัน T13 หมดบางคนก็บอกมันมีรหัสตัว T กับตัว S T13 เดี๋ยวผมหยิบไอ้4ซองข้างบนนี้มาเลยดีกว่าแล้วก็ดูกัน อันนี้5กับ6มันล้นเฟรมผมไม่เขียนมานั่งตั้งกล้องใหม่ละ อันนี้5กับ6นะอันนี้ก็ T13 อันนี้ก็ T13 วางข้างบนนี่ก่อน ได้ไม่งงแล้วก็อันนี้7กับ8ของซองสุดท้าย เดี๋ยวมาดูว่าไอ้ ที่เขาทฤษฎีต่างๆที่เขาคุยขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ T13 ซองที่7ส่วนซองที่8ก็ T13 คือทั้งหมดนี่คือ T13 ง่ายๆเดี๋ยววางแยกไว้7 5 6 7 8เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยแล้วกันนะฮะนี่เป็น part 7แล้วนะที่เรามานั่งลุ้นกันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีข่าวมาหลากหลายนะบางคนก็บอกว่าบางห่อบางแพ็คที่มี8ห่อเนี่ย จะได้ normal ทั้งหมดเลยคือไม่มีการ์ดวิบวับหรือการ์ดพิเศษเลยนะฮะก็มีคนได้อย่างนั้นนะแต่ประสบการณ์ของผมเนี่ยที่เปิดออกมาประมาณ6แพ็คแล้วนะฮะก็ ทุก8ซองมันใน1แพ็คมันก็จะมีการ์ดพิเศษตัวหนึ่งนะผมได้ไอ้ตัว SSR มาใบหนึ่งแล้วเป็นใบ error ด้วยผมปล่อยไปแล้วมีคนเสริมมา 2,500 ก็เลยขายไปก่อน แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็คือผลประกอบการก่อนหน้านี้ของผมนะนี่ก็เหลือแต่เป็น R แล้วมีใบซ้ำใบหนึ่งซึ่งเป็นใบ error ด้วยเดี๋ยวให้พี่ดูให้ดูกันก่อนเลยใครไม่เคยดูนะ นี่ มันเหมือนจะเหมือนกันนะฮะแต่ ใบซ้าย error นะ มันจะเหลือบนิดนึงสังเกตดูนะแล้วก็นี่ที่ผมได้มาก่อนหน้านี้ เดี๋ยวมาดูวันนี้ที่ได้ผมสั่งออนไลน์ได้มาเมื่อวันอาทิตย์นะฮะวันนั้น ผมก็เก็บใส่กล่องไอ้เนี่ยไอ้ Zero One ก็เป็นนะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันเยอะแล้วก็เก็บปั๊บไว้จบข่าว แล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ประเด็นวันนี้ที่ผมไปอ่านเจอคือมีการซื้อขายการ์ดกันการ์ด SR ใช่ไหมใบก็หลักพันเนาะส่งกันใส่ซองแล้วว่าการ์ดมันยับเงี้ยก็มีประเด็นกันนะ ก็ตอนนี้มันก็มีให้สั่งออนไลน์เมื่ออาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็ตาม 7-Eleven เนี่ยมันก็ยังไม่มีของเมื่อวานอ่ะผมไปราชบุรีมาแถวโพธารามใช่ไหมก็แวะปั๊มน้ำมันที่มีเซเว่นแล้วก็พวกเซเว่นตามทางเนี่ยประมาณ4ที่ถ้าจะไม่ผิดไม่มีเลยนะผมถามพนักงานเขาบอกว่าไม่มีสั่งไม่ได้เลยไม่มีเข้ามาเลยประมาณนี้แล้วมีอยู่สาขาผมไปรถกำลังลงพอดีก็เดินไปถามคนมาส่งเขาบอกว่าไม่มีนะครับก็คือไม่มีการส่งอะนะแล้วก็สาขาที่ตรงข้ามกับบ้านผมอ่ะ ก็ไม่มีเข้ามา 2-3 วันแล้วนะผมเข้าลงก็ลงไปยืนเฝ้าตอนที่เขามาส่งของก็ไม่มีก็คือตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขามาขายออนไลน์แล้วก็ มาดูว่ามันจะมีของเข้ามาตามเซเว่นที่เราสามารถ walk in เข้าไปซื้อได้หรือไม่นะเราดูสักพักหนึ่งนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุยเลยที่ซองที่1เนาะ no 1นี่ตรงนี้ซอง1อยู่นี่โอเคมาไล่กันว่ามันใบพิเศษจะมีไหมถ้ามีซองที่เท่าไหร่ เนี่ยขนมก็แปะแปะก็เอาไปข้างล่างโยนทิ้งกันโอเค เท่าเต่ามา เท่าเต่าจะพาโชคไหมเรามาดูกัน เดี๋ยวจับก่อนเดี๋ยวตัดไปละหาเฮเลย ผมก็ไม่ได้เก็บซองไม่ได้เก็บมันเยอะก็ตัดไปก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันแรกก็ เป็นไว normal ฮะเยชิโรเบ้กับโกฮังกับพิกโกโลวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเพราะคราวก่อนที่ผมได้ SSR เนี่ยผมก็เอาตลับดราก้อนบอลผมมาเรียกแขกมาเรียกพวกโอเค โอเค สองอันนี้เป็นเบจิต้าเนาะ เสียงดังไปหน่อยเนาะ สองขนมโยนไปก่อน โยนไปไหนแล้ววะอันนี้ โอ้กาวก็เหนียวเหนียว โอเค ก็จะไปแกะทำไมนะเราตัดไม่ได้เก็บซองมา เห็นล่าสุดก็มีคนได้ SSR อีกแล้วจากล็อตนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะมีบุญได้อย่างเขาไหมเนาะใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกัน เทพมังกร สองที่สาม ก็คือไอ้เรื่องรหัสไอ้ซองขนมที่ว่ามี S กับ T นี่ก็ตัดไปเพราะว่าซองเนี้ยมัน T หมดเลย8ซองใช่ไหม T 13ก็น่าจะเป็นล็อตเดียวนะซองดูอีกที ล็อตผลิตวันที่12 เดือน 11นะฮะนี้ ขนมก็อย่าไปกินเยอะเด้อน้ำตาลทั้งเกลือทั้งอะไรเนาะโรคไตถามหาเอากินพออร่อย นะฮะช่วงนี้ก็ต้องระวังสุขภาพเนาะปีหนึ่งคนเป็นโรคไตเยอะมากเลยเมืองไทยอะ โรคไตโรคเบาหวานนะเนาะ มาท่านเทพมังกรจะ มีอะไรออกมาไหมนะ เอา ติดอีกเอาละไอ้ติดเขาก่อนติดเนี้ยก็เดซ่า โอเค nothing nothing ซองที่3ผ่านไปไวเหมือนโกหก มาซองที่4เท่าต่อนำโชคไม่เอ่ย ขนมเยอะไปมาลุยกันต่อ มี2ที่4นะครับโกคูกับนั่น พิกโกโล ท่าเดียวกันนะสลับข้าง โอเคครึ่งทางละ2ที่5นี่นะ เป็นหยำฉา ก่อนหน้านี้ก็มีทฤษฎีว่าไอ้ใบพิเศษจะอยู่ที่ซองหยำฉา อันนี้ซองที่5นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจริงอย่างไรทฤษฎีเยอะมากเลยอ่ะต่างคนมันก็ไปคิดค้นกันมาเนาะ แต่ปัญหาที่มันตอนนี้คือหาซื้อกันไม่ได้ เมื่อคืนดูไลฟ์ก็มีพี่คนหนึ่งนะเขาก็ มีการแบบจับการ์ดได้ด้วยอ่ะเราก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ที่ว่ามันเทคนิคเขาเป็นยังไงอ้าววิบวับมาแล้วเดี๋ยวก่อน ได้เป็นอันนี้ซองที่5นะ มาดูได้อะไร เป็นกีตาร์จ้า ใบนี้ผมยังไม่มีเลยสวยสวยสวยงามอยู่ ละที่ซองที่5นะนี้ไว้นี่ก่อน เหลืออีก3ซอง ถ้าตามปกติของมันก็คือ3ซองนี้ก็จะไม่มีอะไรแต่ มีคนออกมาบอกแล้วว่าเขามีซื้อแล้วเขาได้ตัว2ใบถึง3ใบในบางแพ็คนะใน8ซองเนี่ยเราก็มาลุ้นกันว่ามันจะ เป็นจริงเช่นนั้นไหมแต่ตอนนี้การันตีแล้วว่า8แพ็คนี้โอเคแล้วเพราะว่าได้ R มา1ใบแล้วเนาะ คุริลินกับโกฮังโอ้สีโทนเดียวกันเลยฮะ มา2ที่7แล้วกับไอ้8แพ็คแรกเนี้ยนะครับมันก็ออกไปใน2ที่5เนาะ2ที่7เอา SSR มาสักใบนึงนี่ฮาเฮเลยนะหมูเฮา แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้หัวลำโพงก็จะเลิกใช้แล้วนะครับ ใครอยากไประลึกความหลังก่อนที่มันจะเลิกก็ลองไปนั่งรถไฟเล่นๆเนาะผมก็มีแผนว่าจะไปนั่งรถไฟเล่นไปจังหวัดใกล้ๆอ่ะไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ย โกฮังกับปิกโกโลศิษย์อาจารย์มาคู่กันเลย โอเค2ที่8เดี๋ยวนี้เปิด2แพ็คไปเลยนะครับ ผมมีอยู่6แล้วแหละแต่ ตอนแรกว่าจะขายสัก2แพ็คเอาทุนคืนมาก่อน มาซองสุดท้ายซองที่8จะมีอะไรให้เราลุ้นกันไหม อันนี้ก็เหมือนเดิมที่บอกเมื่อกี้ก็คือไอ้ทฤษฎีเรื่องรหัสซองนะอันนี้ก็ ทั้ง13ทั้ง8ซองก็เป็น13หมดเลยนะก็ไม่มีอะไรอันนี้โหสกัดบางๆไม่น่าใช่ละ พิกโกโลโกโกคู โอเค มาแพ็ค ที่2นี่นะครับหยิบให้ดูก่อน ผมไม่เกี่ยวขยับกล้องไม่ใช่หรอกมันล้นนะโอเคนะเดี๋ยวลุยกัน ก็แพ็คแรกผลประกอบการเราก็ได้นี่มา1ใบเด้อ เราดูแพ็คที่2กัน เดี๋ยวก่อนจับหน้าหลังดีๆก่อนนะโอเคละ เรียงเหมือนเมื่อกี้นะ นี้ก็4 3 2 1ยังไม่ดูรหัสซองเลยเดี๋ยวไม่ดูรหัสซองด้วย โอเค รหัสซองนี้ก็จะเป็น T13 เหมือนเดิมนะฮะนี่ ล็อตเดียวกัน อันนี้ก็ T13 อันนี้มี S มาหนึ่ง S13 มีแปลกแยกมาหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็ T13 โอเค4ซองแรกนะครับมี T13 คือ1 2 4 T13 แล้วก็มี S13 มาอันนึงนี่ เป็นซองที่3นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้ S13 ที่หลังแล้วกันหรือเอาก่อนดิเอาหลังแล้วกัน แล้วก็มาดู4ซองสุดท้ายนี่นะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็ T13 นะครับซองที่5ซองที่6แล้วก็ T13 ไว้นี่5 6วางนี้กันที่ พื้นที่เล็กต้องกระชับพื้นที่ แล้วก็ แล้วจุดทฤษฎีหลายทฤษฎีที่เขาว่ากันนะว่าเราเป็นยังไง มี S13 มาอีกหนึ่งนะฮะ S13 นี่เป็นซองที่7นะ แล้วก็ T13 ซองที่8นี่ โอเคกับ8ซองนี้นะฮะมันมีตัว รหัสซองขนมเนี่ยเป็น S เนี่ย2ตัวก็คือซองที่3กับซองที่7นะฮะโอ้ sorry แล้วก็ซองที่เหลือก็จะเป็นรหัส T หมดเลยแล้วจะเปิดรหัส T ก่อนนะครับโอเคเริ่มจากซองที่1เลยนะฮะ กันไกลอยู่ไหนนี่ มาลุ้นว่าไอ้ที่เขาว่าทฤษฎีเนี่ยมันจริงเท็จอย่างไรนะฮะ พอมีเจ้าหนึ่งเขาก็บอกเขาเปิดไป3แพ็คมันตามนี้เป๊ะเลยคือมันจะมีรหัสที่ไม่เหมือนกันน่ะอยู่อันนึงนะในทั้งหมดนะแล้วเขาก็เปิดซองแล้วมันก็ได้ของเป็นการ์ดอาร์ เฮ้ยกองจะหล่นกองจะหล่นใจเย็น ที่เกียจจัดพื้นที่อ่ะที่มันเล็กนิดนึงขอโทษที ขนมโยนทิ้งมาอ่ะนี่ซองแรกลุยกัน ก็ดูเหมือนตรงนี้ถ้าไม่เป็นการรบกวนกันไปกดไลค์ให้ด้วยเด้อ กด sub กดไลค์ให้ด้วยนะโอเคมีซองที่1นะ อูรอนกับปูอัน ปิกโกโล ไว้ไหนวะเนี่ยทีเธอกับอ่ะไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะซองที่2คูริลิน ไม่รู้นะคนก็บอกว่าชอบขนมผมเฉยๆผมไม่รู้ว่ารสชาติมันงั้นๆไม่ได้อร่อยอะไรมากมายหรอกเนาะ ไม่รู้นะเขาส่วนตัวเนาะอาจจะไม่ชอบอ้าวยาชิโรเบ้เจ้ามาอีกแล้วอันนี้ซองที่2นะครับ ยาชิโรเบ้กับพิกโกโลเยอะมากเลยไอ้สองแพ็คนี้ โอเคเราข้าม3ไปก่อนนะเรามาเปิด4ก่อน มาพิสูจน์กัน แล้วมันมี S 2อันเลยอันนี้คือมี S 2อันแล้วก็มี T 6อันใช่ไหมถ้าเกิด S 2อันเป็นการ์ดพิเศษทั้ง2ใบนี่ทฤษฎีนี้เข้าท่านะใช่ไหม อันนี้ซองที่4นะเป็นเจ้าไอเทพเจ้ามังกร โอเค ยังไม่เจออะไรยังไม่มีอะไรตื่นเต้นโอเคพิกโกโลมาเยอะจังเลย กลาดิส โอเคเราข้ามอันนี้ไปก่อนนะซองที่3นี่ข้ามไว้นี่ก่อนนะไว้ข้างๆนี่ก่อน แล้วก็มาที่ซองที่5ก็จะ5 6 8แล้วก็เดี๋ยว3ก็7เปิดทีหลังเรามาทดสอบทฤษฎีที่ว่ากัน ก็ตอนนี้ไอ้รหัส T นี่ก็ยังไม่ออกเลยนะเปิดไป3ซองละ การ์ดหล่นการ์ดหล่น เอาว่าเฮงๆนะออก SSR มานี่ฮาเลยนะ โอเค เท่าเตาผู้เท่าเตา วิบวับมาใบแรกเดี๋ยวอันนี้บังก่อน เท่ากับไอ้วิบวับเนี่ยมันอยู่ในซองขนมรหัส T นะไม่ใช่รหัส S นะ เรามาลุ้นพร้อมผมได้อะไร โฟกัสเลยสิลูกโอเค กลับหัวอีก ไข่ประท่านี้ น้องคงแล้วไม่ใครหรอก ใบนี้มียังวะคุณเหมือนจะมีแล้วเลยโอเค แล้วใบนี้มานะเป็น R อยู่ในซองรหัสตัว T นะซึ่งรหัสตัว T ในแพ็คนี้มี6ซองรหัสตัว S มี2ซองเดี๋ยวเรามาดูทฤษฎีที่เขาว่ากันนะครับผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคเราก็จะข้ามไปที่ซองที่6นะครับ ขนมโยนไปขนมผมก็ไปแจกพวกเด็กๆแถวเนี้ยลูกแม่ค้าขายของอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปแจกเขาแถวเนาะ ร้านข้างๆอะไรอย่างเงี้ยร้านอาหารเขาก็มีแจกเขา โหการ์ดงออันนี้ไม่เกี่ยวเนี่ยงอมาจากซองนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นการ์ดแพงทำไงเนี่ยเห็นไหมคุณดูดิ ดัดหน่อยดิดัดยังโอเคอยู่ นี่โกฮังบูมาชุดเดียวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหม ไอ้การ์ดมันงอเห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ยงอมาจากซองเลยนะ เนี่ยมันดัดลงอ่ะผมข้ามมาที่8เลยเดี๋ยวจะเปิดรหัส S กัน2ห้องสุดท้ายนะ โกโล นี่นะให้ดูว่านี่รหัส T นะครับ T13 ผมก็ไม่รู้ไอ้รหัสนี่คือก็มีใครมาเฉลยมันคือรหัสอะไร แต่เขามีทฤษฎีเรื่องรหัส S รหัส T ว่าเอ้ยมันมีสมมุติถ้ามี T 7 อันมี S 1 อันมันก็จะมีการ์ดพิเศษอยู่ในซองที่เป็น S ใช่ไหมอันนี้เราพิสูจน์กันแล้วนะครับว่า ไอ้ตัวนี้ออกซองตัว T เนาะเมื่อกี้แล้วอยู่แถวบนด้วย นี่ครับ เวจิต้ากับ โกฮังตอนเด็ก โอเคเราอันไหนก่อนดีตอนนี้เราเหลือ2ซองจากแพ็คนี้นะฮะก็จะเป็น S13 นี่ แล้วก็ S13 ซึ่งมันจะเป็นตัวที่แปลกกับตัวอื่นแล้วอันนี้เป็นเทพมังกรเหมือนกันเลยเอาเราวะ ดูเทพมังกรจะบันดาลอะไรไหมฮะลุยกัน ก็คือไอ้ซองตัวรหัส S เนี่ยจะเป็นเทพมังกรทั้งสองอันเลยนะ เอาเดี๋ยวรู้ อันนี้ซองที่ 7เปิด7ก่อน เรียงอ่ะเดี๋ยวตกให้ผมจะ ใหญ่ ช่วงนี้ก็หาซื้อกันยากก็อย่าเพิ่งท้อเดี๋ยวมันก็จะมีจังหวะเนาะแล้วเขาไอ้ที่เขาขาย อะไรอ่ะ ไม่มีเลย nothing เต่ามาใคร เฉินชินฮัน โอเค การ์ดแม่งก็งอนนิดๆอ่ะไม่มีอะไร S แรกนะก็อันที่ซองที่3แถวบนรหัส S เหมือนกัน อันนี้จากการ ทดสอบก็วิเคราะห์ได้ว่าไอ้ที่ S กับ N เนี่ยมันก็มีไม่ 100% นะมันก็ไม่รู้นะแต่ที่เราลองเปิดให้เห็นเนี่ยใช่ไหม แพ็คแรก T หมดเลยใช่ไหมแพ็คนี้มี T 6 อันแล้วก็มี S 2 อันแล้วก็ใบพิเศษเนี่ยก็ไปอยู่กับ S ใช่ป่ะ มีเสียงรถบรรทุกรบกวนนิดนึงนะตั้งแต่ไอ้ รถเคอร์ฟิวเนี่ยแม่งวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนตีหนึ่งสองมันยังวิ่งกันอยู่รถบรรทุกอะก็รำคาญเลยแล้วมอไซค์แว้นก็เยอะจริงๆซอยนี้ นี่รามคำแหง68นะครับอ่ะ ไม่น่าจะมีไม่มีอะไร ลาดิดกับพุทธเต่า ก็สรุปง่ายๆไอ้รหัสไอ้เรื่องตัว S ตัว T ก็ผมจากที่เราทดสอบกัน2แพ็คนะก็ไม่น่าจะจริงนะฮะ แล้วก็ มันก็อยู่แถวบนนะการ์ดพิเศษรอบเนี้ยใช่ไหม เนี่ยอยู่ใบที่ แล้วก็เวลาใครได้การ์ดพิเศษดูด้วยนะถ้าเกิดมันมี error เนี่ยถ้าเป็นการ error ราคามันก็จะสูงกว่าปกตินิดนึงนะฮะ แล้วมารวมที่ผมมีแล้ว มีซ้ำไหมยัง ยังไม่ซ้ำเลยโอเค นี่รวมพวกเข้าไป ไอเนี่ยเหมือนจะซ้ำแต่มันจริงไม่ได้ซ้ำเพราะมัน error 1ใบ ก็เดี๋ยวถ้าได้ราคาก็คงปล่อยไปอะฮะเก็บไว้ที่เก็บการ์ดไอตัว R ให้ครบ SR มันแพงแต่ใบตั้ง1,000เนาะก็ได้ผมคงขายแล้วเก็บ R อย่างเดียว ก็ตอนนี้เนี่ยหลังจากลุยมาก็เนี่ย1 2 7ใบซ้ำใบหนึ่ง นะฮะทุกคนก็ลุยๆกันนะแล้วเก็บการ์ดให้ดีๆนะครับแล้วยิ่งการเราขายการ์ดเนี่ยส่งการ์ดนี่ระวังนิดนึงเนาะ ผมเอาซองที่ใส่รองไปอันหนึ่งดีกว่า ไม่ได้ ใส่เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปกระเทือนอะไรแล้ว เนี่ยเก็บไป ก็วันนี้เห็นมันมีในออนไลน์แล้วก็นึกว่าวันนี้จะมีให้ขายออนไลน์อีกรอบหนึ่งใช่ไหม ก็ยังไม่มีผมก็เช็คอยู่เรื่อยๆนะแล้วคราวก่อนวันที่ขายออนไลน์วันอาทิตย์เนี่ยก็มีผมพอดีผมรู้มาว่ามีขายผมก็เลยเข้าไปสั่งได้สองแพ็คเนาะเสร็จปุ๊บก็วิ่งไปหาน้องชายน้องสะใภ้ใช่ไหมบอก ก็เพิ่งลงแอปลงไปแล้วก็สั่งซื้อก็ทันอยู่ก็ได้คนละ2แพ็คก็เลยได้หมด6แพ็คนะวันนี้ก็เปิด2แพ็คไปก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้ราคาแพ็คที่เห็นขายในตลาดเรียกอะไรตลาดข้างนอกอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ตลาด ก็คือขายกัน400-500นะผมเห็นเขาลงขายปุ๊บก็หมดนะ ต้นทุนมัน160 บาทใช่ไหมว่าคนขายมันก็กำไรมา200กว่าบาทมันก็โอเคเพราะก่อนหน้านั้นราคามันขึ้นไปถึงแพ็คละ 1,300 ที่ผมเห็นนะ 1,500 ก็มีนะฮะ ก็ตอนนี้ด้วยความมันเริ่มหาได้มากขึ้นนะฮะมีการสั่งออนไลน์สั่งอะไรได้ราคามันก็ลงมาเนาะ แล้วพวกเป็นแพ็คตอนนี้ก็ต้องระวังนะมันจะมีคนที่เขาเอามาแพ็ค8อันนี้แล้วก็เปิดเจอตัวการ์ดพิเศษปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขายการ์ดไอ้ที่มันน่าจะเป็น normal มีความเป็นที่เป็น normal ทั้งหมดเนี่ยเอามาโละในตามเพจหรือตามในร้านไทย Shopee อ่ะซื้อก็ระมัดระวังนะฮะมันก็เปอร์เซ็นต์ที่มันได้ใบพิเศษก็แทบจะไม่มีนะฮะ จากไอ้ สถิติที่เราดูกันมาเนาะ ก็ตอนนี้ล็อต2นี่รู้สึกไอ้ล็อตเนี่ยล็อตล่าสุดเนี่ยล็อต2เราเห็น SSR ยังไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็อีกอันไอ้การ์ดที่เขาบอกว่าแก้คำผิดไอ้ตัว ไอ้ตัวฟรีเซอร์กับไอ้ตัวอะไรอะเซลล์อะก็ยังไม่ได้แก้นะเหมือนก็มี error เหมือนเดิมนะฮะผมก็คิดว่าเขาคงไม่แก้หรอกเพราะผมดูแล้วเนี่ยการ์ดก็สั่งพิมพ์พร้อมกันแล้วการ์ดไม่ได้พิมพ์เสร็จก่อนขนมด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ล็อตนี้ก็ error เยอะมากนะสังเกตนะการ์ดผิดพลาดพิมพ์อะไรเนี่ยเยอะมากอะ เทียบกับไอ้เนี่ย ซองถูกกว่าด้วยการ์ดผิดพลาดก็น้อยเนี่ยไอ้แคมปัสเนี่ยแต่ซ้ำเยอะซ้ำจนแบบโอ้ โลตัสยังมีขายอยู่นะแพ็คหนึ่ง52 53 บาทได้12ซองก็ได้12ใบนั่นแหละเอางออีกเอา เนี่ยแหละฮะก็ลองหากันดู เดี๋ยวผมก็ว่าจะเก็บไอ้ตัวใบ normal ให้ครบนะถ้าเก็บไว้ชุดหนึ่งถ้าเกินนะก็ขายเอาทุนคืนมานิดหนึ่ง ก็การ์ด normal เห็นก็ขายกันก็ประมาณ10 บาทนะก็ราคาที่มันโอเคหรือจะหาแลกกันก็ได้นะฮะ วันนี้ก็ไป2แพ็คนะ16ซองนะฮะก็ได้นี่มา2ซองใช่ไหม ก็เดี๋ยวมีการ์ดไอ้เนี่ยได้การ์ดไอ้ normal มาอ๋อเท่าไหร่อ่ะ30ใบแล้วก็การ์ดพิเศษ2ใบเนาะ ก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวคงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวรอครั้งหน้าผมจะมา ลุ้นกันต่อนะฮะดูวันไหนวันสองวันนี้แหละ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยขอบคุณมากนะครับถ้าแชร์ด้วยก็จะ แจ่มเลยนะฮะช่องผมก็จะมีรีวิวหนังด้วยนะลองเข้าไปดูได้นะครับผม โอเคครับผม ก็สั้นๆนะวันนี้นะครับมีอะไรคอมเมนต์ก็ไปข้างล่างได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ มาลุ้นดราก้อนบอลกันพวกเรานักรบชาวไซย่า